สวัสดีค่ะคลิปนี้เราก็จะมาผ่าเบอร์รายการอย่าหาว่าน้าสอนกันนะคะ ใครเป็นแฟนคลับยกมือหน่อยนะเราจะมาดูเบอร์กันว่าเบอร์เนี้ยเนี่ยมันดึงดูดคนที่มีรักทุกข์เหลือเกินปัญหาอะไรในเบอร์นี้มาดูกันนะคะสำหรับเบอร์ของรายการนาเน็กนะคะ อย่าหาว่าน้าสอนจะเป็นเบอร์ เอ็ก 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 เจ็ดสองหนึ่งหกห้าสามแปดนะคะสำหรับเจ็ดสองหนึ่งหกเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ที่เป็นปัจจัยภายนอกนะคะ ก็ปัจจัยภายนอกคือคนภายนอก การดึงดูดคนเข้ามาก็จะเป็นคนที่มีปัญหา ถ้าไม่เป็นปัญหาการเงินก็เป็นความรักบางปัญหาในรายการเนี่ยก็จะเกิดจากการเงินแล้วก็เป็นความรักหรือความรักมาแล้วก็ต่อยอดทางการเงินนะคะ รวมไปถึงเนี่ยในตัวเลขสองหนึ่งนะคะ คนที่โทรเข้ามาเนี่ยยังอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีสติในการควบคุมตัวเองน้อยเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาอยู่แล้วนะคะสองหนึ่งเนาะส่วนหนึ่งหกตรงนี้ก็จะดีหน่อยหนึ่งหกก็จะมีในเรื่องของการวางแผนมีสติปัญญาอย่างน้อยเนี่ยนะคะหนึ่งหกเนี่ยยังเป็นเบอร์ที่สามารถวางแผนเรื่องต่างๆได้ดีนะคะ ส่วนลำดับต่อมานะคะหกห้าสามแปดตัวนี้ก็จะเริ่มเป็นจากปัจจัยภายในเข้าสู่ตัวเจ้าชะตาและสำหรับหกห้านะคะสปอนเซอร์ดีนะคะสปอนเซอร์ดีมากรายการนี้สปอนเซอร์เป็นเลขคู่ทรัพย์คู่โชคหมายความว่ามีสปอนเซอร์เข้ารายการตลอดไม่อั้นนะคะสปอนเซอร์เป็นพวกที่มีวิชาความรู้เป็นงานคุณภาพต่างๆนะคะส่วนสองตัวสุดท้ายก็จะหมายถึงตัวเจ้าของเบอร์ผู้ที่ถือเบอร์นี้ก็คือเป็นเจ้าของรายการนี้นะคะรายการนี้มันก็จะเป็นรายการที่ตอบปัญหาแบบรวดเร็วนะคะเป็นเบอร์ที่เขาเรียกว่าใจร้อนอารมณ์ร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยใครโทรมาแก้ปัญหาเลยหรือบางครั้งที่การแก้ปัญหาของเราเนี่ยบางทีเขาก็มีการบ่นการสอนนะคะแต่ว่าก็จัดการอารมณ์ได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเบอร์เนี้ยดีที่ว่ามันเป็นเบอร์รายการเกี่ยวกับการแก้ปัญหานะดึงดูดคนที่มีปัญหาเยอะๆเข้ามาช่วยแก้ปัญหา นะคะอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่น่าสนใจนะคะใครอยากให้ผ่าเบอร์รายการไหนอีกคอมเมนต์บอกได้นะคะ